พี่พี่จะมาให้นอนกับปายไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะแล้วถ้าไปนอนด้วยกันน่ะ ถ้ามันลึกหรือมันไหลเข้านิดนึงเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรนะพี่
ลึก
โอ้ ผมจะบอกให้ถึงจะเป็นเพื่อนกันแต่ถ้ามันแต่ถ้ามันได้ไหลเข้าไปแล้ว
เฮ้ยไหลเข้าไปไหลเข้าไปนี่คืออะไร
ขอบคุณครับ
มันเป็นยังไงอาการ
มันเป็นยังไงอาการคุณลองดูไหมล่ะฮะ คุณลองดูหรือเปล่า
อ๋อ
กล้องอยู่ไหนครับกล้อง ซึ่งมันไม่แตกต่างอะไรกับของผมเลย
อันไหนอันไหนอันไหน
นี่แหละ
มันใช่หรือเปล่า
คุณเห็นไหม บวบอันใหญ่อันโตและมีเส้นที่ทำให้เจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งตัว
อืม ใช่หรือเปล่า
มันสามารถทำให้คุณท้องแข็งได้เลยนะ เอาอย่าคิดไปไกล
ทำไม
ทำให้คุณท้องแข็งคือผมเอาไปผัดมันเยอะมากเขากินเยอะจนท้องเขาแข็งเขาอิ่ม
อ๋อ คือผมอิ่มมากๆใช่ไหมท้องเลยแข็งอ๋อผมก็ว่าอยู่
ใช่ งั้นเอางี้ ผมจะให้คุณลองจับดูแต่ว่าการที่ผมจะส่งบวบให้คุณมันมีท่า
เอาเหรอ มาเลย
งั้นคุณลองจับดูนะไปอ่ะ ทำไมคุณไม่จับ
ผมรอน้องน็อตอยู่
เอาไป
แต่แต่แต่
งั้นคุณลองจับดูนะไป
ว้า มันเป็นอีหลีวะเฮ้ย โอ้โห อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
คุณลองจับดูไป
เฮ้ย คุณเอามันมาแทงเขาได้ยังไงเนี่ย
ไป
ฮะ
มันบาดมือผม คุณเดียวไป คุณเดียวไปแหย่ทั่วทีมนะ
ทำไม
ขนาดมือผมมันยังเกือบบาดเลย
จริงอ่ะไหนผมลองดูสิแม่หันตูดมา
หันตูดมาอย่าดื้ออย่าจับหันหันไปหันไปมานี่
ห่างกันสองวันเหงาเลยเหรอ
อันนี้ของนกกระปายจากไหนครับ
ครับ
บ้านฉลามวาน สายก้อนเมฆ สายเหนือ
สายเหนือสายเหนือ